กาย มันเป็นเหมือนครั้งที่ผ่านมาอีกแล้วว่ะ แม่กูบ่นเรื่องผลสอบเนี่ยมึงดูดิ มีใครเป็นเหมือนกูปะ
เป็นกูก็เป็น
ใครๆก็เป็น
แต่ว่าเรื่องเนี้ยกูคิดได้อย่างหนึ่งนะเว้ยแต่เรารู้กันแค่นี้นะเว้ย กูรู้จักคนโกงข้อสอบอยู่คนหนึ่งอะ มันเป็นถึงหลานผอเส้นใหญ่ น่าจะรวยมากไม่น่าจะมีปัญหาว่ะคนเนี้ย ชื่อสี่ห้องสิบ
เฮ้ย
สนใจปะ
เอาดิวะ
ได้ได้
เออมาเลย
เออ
แผนดีนะมึงเนี่ย
เออ งั้นเดี๋ยวเราไปหา เออไอซีน่ะน่าจะโอเคอยู่
เฮ้ยเสียง
ใครวะ
เนี่ยทำอะไรกันวะ
เฮ้ย เฮ้ยมัน หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยแกโกงข้อสอบเหรอ
ยุ่งอะไรอ่ะ
เราจะฟ้องครู
บอกครูนะเจอดีแน่
เจออะไรเราไม่สน
ระวังตัวไว้แล้วกัน
ไม่สนจะไปฟ้องครู
ใช่ตัววีป่ะ เฮ้ย ใช่ซีเปล่า
ใช่เก้าปะ
ใช่ อันนี้ตามที่ตกลงไว้ใช่ปะ
อยู่แล้วอ่ะเซ็ตของ
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีมาในไลน์นะ
เออ
แล้วไม่ไม่เกมแน่นะ
โอนมาตามที่บอก เส้นกูใหญ่มึงก็รู้
เฮ้ยดิวนะ เดี๋ยวกูโอนให้
โอเค
เจอกัน
เจอกัน
แกเย็นเนี้ยไปไหนกินกันปะ
ได้มีอะไรหรือเปล่า
มันมีร้านเปิดใหม่อ่ะน่ากินมากเลยไปไหม
ได้ได้ได้โอเคโอเค เฮ้ยโอโซนเราขอปรึกษาหน่อยได้ไหมเรามีเรื่องอยากจะปรึกษาแกว่างปะ
ได้สิเราก็มีเรื่องจะปรึกษาเหมือนกัน
อืมงั้นดีเลยไปหาที่นั่งคุยกัน ตรงนี้แล้วกันเนาะ อืมแกมีเรื่องอะไรอ่ะแกเล่าก่อนเลยก็ได้
ก็แชร์รู้เรื่องที่เราจะโกงข้อสอบแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่เรารู้แล้ว
คือเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่เราต้องไปโกงข้อสอบเราขอปรึกษาอะไรกันหน่อยได้ไหม
ได้ตอนแรกเราก็ว่าเราจะไปบอกครูแต่ว่าเรามาปรึกษาแกก่อนดีกว่า
คือเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่เราต้องไปโกงข้อสอบ และเราก็กลัวว่าเราอาจจะโดนครูจับได้ถ้าเราสมมติว่าเราไปโกงข้อสอบแล้วอาจจะโดนแม่ด่าและอาจเสียอนาคตไปเลยก็ได้
อืมก็เข้าใจนะแกเรียนเก่งมากเลยอะถ้าต้องเสียอนาคตเพราะเรื่องแค่เนี้ยเสียดายแทนเลยอะ อืมงั้นไปบอกครูด้วยกันไหมล่ะเราก็ว่าจะไปบอกครูอยู่แล้วด้วยครูเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
ใช่ใช่
ได้สิ
อ้าวมีอะไรกันนักเรียน
พอดีหนูอยากมาปรึกษาค่ะในห้องเราวันนี้ที่จะสอบกันนะคะมีคนจะโกงข้อสอบด้วย
อ้าวใครล่ะ
ก็เป็นเอ่อคือมันเป็นพวกไอเด็กหลังห้องอะครับคือคือมันชวนชักชวนให้ผมเข้าไป ช่วยมันในการโกงข้อสอบครับคือผมไม่ได้ต้องการจะไปร่วมด้วยอะไรแบบนี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวครูจัดการให้นะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ ขอบคุณนะ นักเรียนตรงนั้นออกมาหาครูหน่อยค่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอธิบายให้ครูฟังสิ
ไม่เป็นไรคุยเลยครับผมไม่มีอะไรจะแก้ตัว
ครูผิดหวังในตัวพวกเธอมากนะ รู้ไหมว่าการโกงข้อสอบเนี่ยมันถึงขั้นไล่ออกได้เลย
พวกผมขอโทษครับ อย่าไล่พวกผมออกเลยนะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวครูจะไปคุยกับผอให้
ขอบคุณครับแต่อย่าฟ้องพ่อแม่ผมเลยนะครับ
เรื่องนี้ครูคุยได้แต่ว่าพ่อแม่เธอต้องรู้ด้วย
ขอบคุณครับครู
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะทุกคน จันเจ้าเองนะคะ หลายคนก็คงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ทุกคนเนี่ยโดนครูเรียกไปก็ตามที่เห็นแหละค่ะ ดีนะที่พวกนั้นอ่ะยังคิดได้แล้วก็กลับมาตั้งใจเรียนกัน พวกเราก็พร้อมที่จะให้โอกาสเสมอ เลยออกมาเป็นภาพอย่างที่ทุกคนเห็นแหละค่ะสำหรับถ้าใครที่สงสัยว่าโอโซนกับคนอื่นๆเนี่ยไปอยู่ไหนกัน ตอนเนี้ยพวกมันก็คงกำลังตั้งใจเรียนพิเศษกันอยู่ค่ะ เห็นว่าช่วงเนี้ยกำลังมีไฟกับการเรียนพิเศษมากไปเรียนกันแบบ the gang เลยค่ะ หลังจากที่เรื่องราวจบลงทุกคนก็กลับมาตั้งใจเรียนกันมากๆ จันเจ้าเองเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นภาพนี้ นึกว่าจะไม่ได้เห็นภาพนี้ซะแล้ว ส่วนอะไรที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้มันถือเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ
คิดถึงเธอ บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราว